น้อย
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ จมทั้งวันครับวันนี้ เอ้ยหงาย ท้ายไม่เปิด
ฝนตกนะคะเราลงไปไทยไม่ได้
โอ้
คันนั้นไม่จมเชยอ่ะตอนเนี้ย
แม่งแมคโคร แมคโครจะจม ใจเย็นใจเย็นแมคโครจะจม
ไม่ใช่แค่รถดำมือเอาลงไปจมทุกคัน
กี้มันโดนลุก อันนี้น่าจะไม่ใช่ลุกหรอก
อันนี้วางยาตัวเอง ทำไมไม่ทำตามไอ้จอม ไอ้จอมออกจากตรงนั้นเสร็จมันติดตรงนี้ต่อนี่กล้องดินไอ้จอมนั่นนี่ฝนก็ตกนะคะไมโครก็จะจมเหมือนกัน ทั้งวันค่ะวันนี้ดันตูดกันทั้งวัน อืม นวล อย่าว่า แมคโครก็ไอ้นี่เหมือนกันนะนั่น ให้ขึ้นไปนู่นให้ไหม
เออไม่จะใจลื่นเลย เนี่ย
เลยไปเลย
ลงก่อนลงก่อนเอาอีกรอบนึง สุดแล้ว
ไอ้จอมออกตรงนั้นเสร็จมันติดตรงนี้เหรอ
สมัยโดนตำรวจจับอยู่นั่นแหละ
ใช่นะ
สมัย
เอ้าทำไม
อยู่กับเจ้าเกณฑ์โดนจับสองคนอยู่นั่นแหละ
โดนกระเท่าแกสองคน
เย้เย้
ลูกพี่กับลูกน้อง <laughs> อยู่นี่อยู่นี่ก็ติดกันระวุ่นระเวียอยู่นู่นก็โดนกันสองคน
ไม่ไม่ไม่ จอดจอด เอา
อ้าว
เลย โดด
ค่ะ รองเท้าก็ไม่ได้ใส่ ออกได้แล้วค่ะ มาแล้วดูนะ ไอ้ยะไอ้ยะ มาดูกันนะคะว่ารอบนี้จะขึ้นได้ไหม แม่โค แม่โคอะไรจะจมน่ะ แม่โคจมใครช่วย โอ้ นี่นะคะ ขนาดแม่โคยัง ยังขนาดนี้เลยแล้วดูหกล้อ อืม นี่นะคะ แมคโครยัง โอ้
ครับครับดูดูฝั่งขวามือมันจะเป็นสีเหลือง
เฮ้ยแมคโครจมมาช่วยแมคโครด้วยนะเว้ย เอาอีกแล้วค่ะเจ้าแนน ยกล้อเล่นทำไม ไม่เทดินออกให้หมดก่อน ไม่เทดินออกก่อน โกยอยู่ ฝาท้ายมัน เออ อัดยก
มันอยู่กลางเกิน มันอยู่กลางเกินมันต้องเอาออกไปข้างจม
เอาออกไปข้างจมแมคโครหน่อยจ้ะ
ไม่เอาเอาแค่พื้นที่ไปฝั่งนี้เฉย
มันยวบตรงนี้เองหน้าแมคโครเอง เอายก ยก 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 พอ ว่าแต่ไอ้จอมสองเที่ยวเด้อไอ้นี่ก็สองเที่ยวติดเหมือนกันพอๆกันกับไอ้จอมเลย ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย